สุลตอยินดีสีอาบังเอ
สรต
ยสุลตอดางาน อารุดังดังเดดูนังดิริกูดังเดดูนัง อาบังมารีมารีดูโดซินียาดีกาวัน ดังเดดูดังดิกูดังเดดูนังบังมารีมารี ประวัติกลองละมนานั้นมีมาแต่นานเนา จะขอกล่าวเพียงเล่าเล่าชาวอาหรับเขาเรียกดุบฟานดุบฟานหรือดุบฟุนคนไทยไม่คุ้นในภาษา เรียกกันอีกชื่อว่าลับบนาซึ่งแปลว่าเสียงสัญญาณเอเชียเรียกลัมมนาหรือบานอสุดท้ายก็ลัมมนาเป็นการกร่อนทางภาษาเรียกรัมมนาก็รู้กัน เป็นเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งอิสลามพึงอนุญาตตามศาสนาบัญญัติอนุญาตให้ใช้งานเพื่อสร้างความคืนเครงใช้บรรเลงเพลงสุรัตในงานแต่งงานเข้าสุนัตและงานตัมมัดกุรอานเรียกดิเกรเรียบดิเกรกลองท้ายบทก็ร้องเป็นปันตนชาวเรารู้อยู่ทุกคนเรียกดิเกรปันตนมาช้านานดิเกรปันตนมีตำนานเป็นเพลงพื้นบ้านมาลายู เราควรศึกษาหาความรู้เพื่อฟื้นฟูของเก่าการปันตูนหรือปันตนนั้นนา เขาแปลว่าลำนำกลอนด้วยถ้อยทศบทสุนทรละสิอาบังเอ้ยเอิงเอ้ยเป็นคำกลอนประพันธ์ ระตออินดี ดิเก ปันตนดิเกรบานอดิฉันก็พอจะรู้ว่าเป็นภาษามาลายูทั้งเนื้อลูกคู่เนื้อประพันธ์คนไทยเรานำมาคิดมาแต่งประดิษฐ์เป็นกลอนไทยเพื่อให้เกิดความเข้าใจสำหรับคนไทยได้ฟังกันยังยืนยงคงลูกคู่เป็นมาลายูที่เราใช้แต่เนื้อหาก็ดนปนกันไปสำนวนไทยที่เสกสรร ต่อมาเรียกดิเกลำคุกเข่ารำเรียกครึ่งท่อนร้องสั้นๆทีละตอนร้องสองสามคำกลอนเท่านั้นพอถึงว่าพอนานวันผันผ่านได้พัฒนาการตามเวลาดิเกลำก็ยืนเอาขึ้นมาว่าเอาสองภาษาเข้ามาประสานต่อมาเรียกดิเกรลำตัดเริ่มชี้ชัดเห็นความจริงมีแต่ผู้ชายยังไม่มีผู้หญิงเอามาให้ชิงเชิงชั้นสมัยรัชกาลที่ 6 2463 คนดูเอะอะปะทะลุกลามตำรวจเขาห้ามแทบไม่ทันวันนั้นนายอรุณกับนายกลิ้งประชันกันจริงโลดโผนด่าทิมตำคำหยาบโลนสิอาบังเอ้ยเอ้ยเกือบจะโดนประชาทัณฑ์ สิอาบังเอ้ยสระต้อย วันนั้นนายอรุณกับนายกลิ้งประชันกันจริงโลดโผนด่าทิมตำคำหยาบโลนเกือบจะโดนประชาทัณฑ์หลังจากวันนั้นเล่าเจ้าหน้าที่เขาก็สั่งห้ามต้องหยุดลำตัดไปตามความเพราะถูกสั่งห้ามจากทางการครั้นพ.ศ. 2465 เป็นวาสนาของลำตัดได้กลับฟื้นมายืนหยัดเพราะภาครัฐได้ผ่อนผันมีผู้หญิงมารำร้องในท่วงทำนองที่ไพเราะทั้งสองคนร้องรำได้สนอคือแม่เซาะแม่ยุหันทั้งสองท่านนั้นเก่งจริงเป็นคู่หญิงให้ชายเกี้ยวฝ่ายหนึ่งมีหญิงเดียวชายเดียวเรียกว่าร้องเกี่ยวคู่กันหลังจากครั้นพ.ศ.
2479 ลำตัดเราวิวัฒน์ใหม่มีการแบ่งมีการแยกเป็นฝ่ายหญิงฝ่ายชายใช้คำคมคายเข้าประชัน ทั้งสองฝ่ายเขาว่ากันเข้าประชันด้วยวาทะว่ากันเอาแพ้เอาชนะใช้วาทะและเชิงชันมีการเล่นออกภาษาและออกลีลาแปลกๆมีมอญเจ๊กพม่าเอามาแทรกพอออกแขกก็เลิกพลันคำว่าดิเกรก็สูญไป ที่เหลือไว้คือลำตัดดิเกรปันต้นต้นประวัติละสิอาบังเอ้ยเอ้ยเป็นลำตัดในปัจจุบัน
ฮัลโหล
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ต่อไปฝ่ายชายก็จะร้องเป็นทำนองแขกแต่เป็นแขกครวน แขกครวนไม่ใช่ลาวครวนนะแขกครวน
บินนารง สุมมา บินนารงสิทธิอามาลอามาล ให้บินนารงสุมมาลบินนารงสิทธิอามาลอามาลฮารามดุสตอ อามาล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 บินนารง
บินนารงสุมาบินนารงสิทธิอามา ให้บินนารงสุมาบินนารงสิทธิอามานอามานฮารำดุซอ
เอ
เอ้ เฮ้ฮา
เอ
ฮาตอยเย็บตอยเย็บตอยเย็บ
สลามสลามเป็นคำทักเอามาฝากท่านผู้ฟังที่เรียงรายยืนนั่งด้านหน้าหลังและข้างวงทั้งลุงป้านาอาที่ชวนกันมาคอยชม หากผมร้องตกติดผิดคารมขอท่านผู้ชมช่วยตู้ลงผมมาบรรเลงเพลงสุรัตน์ทำนองลำตัดโหยหวนเป็นทำนองแขกครวนเหมือนยั่วยวนให้ไหลลงลำตัดทำนองแขกฟังแล้วแปลกไม่คุ้นหู เรียกกันว่าทำนองแขกมาลายูบรรดาครูได้จันลงดิเกรลำตามตำนานได้กล่าวขานไว้ตั้งแต่ต้นเริ่มจากดิเกร ปันตนขอบอกทุกคนเป็นเขาโครงแรกเริ่มยืนเข่าร้องว่าตีรมนารับลงกลอนเรียกกันว่ายืนครึ่งท่อนคนร้องกลอนไม่อยากลงเขาร้องดีเกลลำตามทำนองรับด้วยกลองรำมนาผัดกันขึ้นผลัดกันว่า แล้วก็สีตวนวันเอ้ยมีรำมนาล้อมเป็นวง
เป็นนรงสุมาเป็นนรง อามานอามานเดเป็นนรงสุมาเป็นนรง อามานอามานฮารัมโซ ฮารัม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 เป็นนรง
เอ
เฮ้ ฮาร์ฮาร์
ดิเกลำตัดนี้นาไม่ได้มาจากมาลายูได้รู้มาจากบรรดาครูได้เล่าสู่เพื่อเสริมส่งลำตัดนิสัยเป็นของไทยท่านทั้งหลายคงได้ยินถือกำเนิดเกิดที่เมืองมีนเป็นต้นถิ่นแห่งเผ่าพงมีฮัดยีฉุยฮัดยีชำท่านได้นำแนวปันตนมาดัดแปลงแต่งกลอนดนทั้งสองคนนี้ตัวยงมีฮัดยีดำฮัดยีแดงฮัดยีกบท่านที่เคารพคงรู้ทั่วครูสันครูมัตตุบ้านครัวว่ากลอนลำด้นคนกลัวครูพันโดงนายบุญชูวงไทยอยู่ไผ่เหลืองชื่อดังในเรื่องร้องโตยังมีในหล่องคลองลำนายโส เวลาร้องโชว์ไม่อยากลงนี่นายจะโอดท่าไข่ท่านนี้เสียงใหญ่กังวานยังมีมากมายอีกหลายท่านสุดจะกล่าวขานเจาะจงบูรพาจารย์แต่การก่อนนะผมย่อก่อนขึ้นวอนไหว้ ทั้งครูแขกครูไทย แล้วก็สีตวนวันเอ่ยขอเทิดไว้เป็นเอกองค์
เป็นนรงสุมาเป็นนรงสิทธิอามานอามานให้เป็นนรงสุมาเป็นนรงสิทธิอามานอามานฮารัมดุซอ อารามอารามอามานอามานอามานเป็นนรง
จบไป